ถ้าพูดเรื่องของการนวดแผนไทยสปาไทยนี่อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับมีชื่อเสียงด้านนี้ฉะนั้นจังหวัดระนองครับจึงสานต่อด้วยการดึงเอากลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานเนี่ยมาฝึกทักษะศักยภาพกันนะครับแล้วก็ยังนำเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนที่ปลูกกันมากอย่างโกโก้ครับเข้ามาผนวกรวมกับเรื่องของสปาด้วยครับเพราะว่าต้องใช้ต่อยอดทำผลิตภัณฑ์นะครับพวกน้ำมันนวดครีมต่างๆไว้ใช้งานได้หลากหลายเลยครับ บรรดาแม่บ้านและก็สมาชิกในชุมชนที่อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มรายได้เข้ากระเป๋าครับก็มาร่วมฝึกอบรมหลักสูตรผู้ให้บริการสปาเพื่อสุขภาพที่วิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองตำบลบางนอนอำเภอเมืองระนองครับซึ่งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดโครงการจุดประกายนวัตกรรมไทยในภาคใต้ตอนบนนะครับมอบหมายให้โรงเรียนสอนนวดบ้านตาล High Level Wellness เป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรมนะครับมีมาทั้งหมด 10 คนก่อนในเบื้องต้นนะครับมีทั้งนวดไทยนวดน้ำมันแล้วก็สปาเท้าการทำกระบวนการลดกระชับสัดส่วนต่างๆแล้วก็ขัดผิวนวดหน้าถือเป็นการขับเคลื่อนกำลังพลเพื่อก้าวเข้าสู่วงการสุขภาพนะครับเพราะว่ามุ่งเป้าจะให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งของโลกในด้านบริการแล้วก็สุขภาพนะครับซึ่งนวดไทยและสปาก็จะมีโอกาสผลักดันให้ไปสู่ยูเนสโกด้วยครับ
มีประโยชน์สำหรับตัวหนูนะหนูว่ามีประโยชน์นะคะจะได้ให้ แม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆได้มีอาชีพต่อไปภายภาคหน้าแล้วก็ตัวหนูเองหนูก็จะได้เป็น ผู้สอนต่อไปไปต่อไปภายภาคหน้าค่ะ อ๋อใช่ค่ะจะเป็นการท่องเที่ยวจะได้รู้ว่าเราก็มีสปาอยู่ในบริษัทของวิสาหกิจชุมชนระนองโกโก้ค่ะและเป็นของระนองในที่แรก ที่ว่ามีสปา มีการคับผิว มีการนวดไทย มีการนวดหน้า มีการนวดสปาเท้าค่ะ
นอกจากนี้ครับยังดึงวัตถุดิบในชุมชนก็คือโกโก้มาพัฒนาเป็นสินค้าด้านการทำสปาและความงามครบวงจรนะครับโดยวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองได้รับการคัดเลือกเนื่องจากว่ามีศักยภาพทั้งเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพเครื่องดื่มโกโก้แล้วก็อาหารที่มีส่วนผสมของโกโก้ทั้งหมดเลยครับ
น้ำมันนวดก็จะทำ
เราจึง คัดเลือกผู้ประกอบการรายนี้ค่ะที่ได้รับโครงการนี้นะคะก็จะมี ตั้งแต่อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจะมีตั้งแต่เครื่องดื่มโกโก้นะคะสินค้าเกษตรแปรรูปโกโก้นะคะแล้วก็อาหารที่มีส่วนผสมของโกโก้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ต่อเชื่อมโยงโดยการมาใช้สปาที่เกี่ยวข้องกับโกโก้โกโก้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงนะคะโดยเฉพาะ butter โกโก้ สามารถนำมาทำ body lotion ครีมกันแดดนะคะหรือลิปนะคะซึ่งจะทำให้สินค้าที่แปรรูปเป็น cosmetic เหล่านี้ค่ะได้ราคามูลค่าสูงในอนาคตค่ะ
เป็นการที่เราเอาสปามาผสมผสานนะคะเป็นการต่อยอดของชุมชนท้องถิ่นโดยการที่เรามีโกโก้อยู่แล้วค่ะมาผสมผสานกับชาวบ้านด้วยพาชาวบ้านเข้ามาร่วมกับกลุ่มเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยการเอาโกโก้มาแปรรูปอาจจะเป็นน้ำอบน้ำปรุงที่จะต่อยอดในผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปเพราะปกติเราจะมีพวกโกโก้อยู่แล้วหรือว่าโกโก้ butter โกโก้ mass ต่างๆหรือช็อกโกแลตบาร์ที่เรามีอยู่ที่เราเคยดำเนินอยู่แล้วค่ะเพื่อมาผสมผสานแล้วก็ให้ชุมชนเข้าถึงโดยการนำชาวบ้านมาร่วมกับกลุ่มสปาได้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะระนองอะค่ะฝนจะตกเยอะแล้วชาวบ้านแถวแถวนี้ค่ะเขาจะ กรีดยางกันก็จะไม่มีรายได้ช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้านเกิดมองถึงความยั่งยืนนะคะ
ผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับจะได้รับใบประกาศนียบัตรทั้งไทยและก็อังกฤษนะครับที่สามารถขึ้นทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ทั่วประเทศแล้วก็เอาไปใช้สมัครงานกับสถานประกอบการต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายได้เลยครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นผู้รับรองได้อีกด้วยครับ ตอนนี้จังหวัดระนองก็ถือเป็นจังหวัดที่ปักหมุดนะครับเรื่องของการบริการสปาแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเวลเนสแบบนี้ครับเพราะว่าในอนาคตนะครับเชื่อมั่นว่าจะผลักดันเอานักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ได้มากขึ้นฉะนั้นต้องพัฒนาบุคลากรที่อยู่ในท้องถิ่นเองนะครับให้มีความรู้เรื่องของการทำสปาเป็นอาชีพติดตัวกันเอาไว้รับนักท่องเที่ยวกันต่อครับ